ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเปิดตัวแล้ว
เมื่อเช้าข่าวดีเป็นไงบ้าง
ขอบคุณมากครับ
brand ambassador คนล่าสุดของกุชชี่
ดีใจดีใจมากดีใจมากก็ต้องขอบคุณพี่แฟนคลับทุกคนแหละที่เวลาเรามีงานกับกุชชี่หรือว่ามีผลงานหรือว่ามีโปรเจกต์อะไรร่วมกับกุชชี่อย่างเงี้ยพี่เขาจะคอย support ตลอดแล้วก็ต้องขอขอบคุณทางกุชชี่แล้วก็ซาบาโต้มากๆที่เอ็นดูนะครับ
ถือเป็นแบบความยิ่งใหญ่ความภูมิใจของเราไหมแบบแบรนด์ระดับโลกขนาดนี้แบบ
โอ้ดีใจดีใจมากเพราะว่า ด้วยความที่มันเป็นผู้ชายคนแรกด้วยมันเลยแบบยิ่งยิ่งภูมิใจแล้วกันใช้คำว่าภูมิใจแล้วกันเพราะว่าเราเอาจริงๆเราก็ไม่เคยคิดมาก่อนว่าเราจะมีโอกาสได้มาร่วมงานกับแบรนด์ระดับโลกขนาดนี้แล้วก็ สุดท้ายกลายว่าได้เป็น brand am ของแบรนด์นี้อีกมันยิ่งภูมิใจ
หลังจากนี้ชีพจรก็จะลงเท้า บ่อยขึ้น
ใช่ก็อาจจะต้องบิน บ่อยมากยิ่งขึ้นใช่ครับ
เป็นนก ทุกวันนี้ก็ยังเป็นนกอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับตอนนี้
อ๋อเป็นกั๊กสายวาร์ป
อันนี้อาจจะยังเป็นปีกจิ๋วอยู่
เออ
บินเยอะนี้ปีกจะได้ใหญ่ขึ้น
เพราะว่า
คือพอมันกดดันนะคะพอเขาบอกว่าเอ้ยเป็นนักแสดงไทยนักแสดงไทยคนแรกแล้วแบบได้เป็น brand am
ถามว่ากดดันไหมมันก็กดดันแหละครับเพราะว่าด้วยความที่กุชชี่ก็เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างจะ global มากๆมันเลยรู้สึกว่าเราเป็นแค่ส่วนหนึ่งกันส่วนเล็กๆในแบรนด์ที่พยายามจะช่วยทำให้แบรนด์สามารถขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้กันเป็นฟันเฟืองตัวหนึ่งในแบรนด์แล้วกันครับผม
หน้าที่ของเราต้องยังไงบ้าง
หลังจาก
ก็คล้ายๆจริงๆมันก็คล้ายๆกับพรีเซนเตอร์นั่นแหละครับผมแต่ว่าอาจจะเปลี่ยนจากสินค้ามากลายเป็นเสื้อผ้าแทน ใช่ครับ
แล้วโปรเจกต์แรกที่ต้องทำกับกุชชี่คือยังไงบ้างจะต้องทำอะไร
ในฐานะเป็น brand am นะ
มาลืนนี้ป่ะครับ มาลืนหรือ
มันลือแล้วเหรอคะ
เอาเลยเหรอ เริ่มเลยเหรอ
ใช่ครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมารืนใช่มารืนวันที่6วันที่6ผมต้องบินไปมาเลเซียไปเปิดช็อปกุชชี่ที่นู่นด้วย
เริ่มเลยเหรอ คือแบบพอเปิดตัวปุ๊บก็คือต้อง
ก็เป็น
ทำงานเลย
ทำงานเลย
ใช่ใช่ใช่ก็เป็นงานแรกของผมในฐานะ BA แล้วกัน
แล้วหลังจากนี้ก็จะ ไปเรื่อยๆ
เรื่อยๆ ครับผมก็มีให้ติดตามเรื่อยๆครับ
คนเขาก็แซวเยอะค่ะว่าแบบโดยปกติคือพี่กัฟก็แทบจะไม่ได้อยู่เมืองไทย
รู้สึก เมืองไทยเป็นกั๊กสายวาร์ปเดี๋ยวโผล่ประเทศนู้นเดี๋ยวโผล่ประเทศนี้
ใช่วะเหรอ
ใช่ครับผมนี่ก็อาจจะ warp บ่อยขึ้น ก็อาจจะมีโปรเจกต์ร่วมกับต่างประเทศบ่อยมากยิ่งขึ้นก็ฝากติดตามด้วย
เปลี่ยนพาสปอร์ตไปกี่เล่มแล้วครับ
ตอนนี้เป็นเล่มที่2แล้วครับ
เดี๋ยวเปลี่ยนจริงว่ะ
ใช่ใช่เวลา
ขำเล่นๆ
เราไปจะบินแต่ละทีเราก็ต้องเหน็บไว้2เล่มเอาหนังยางรัดเอาไว้
หนักยากอะลูก
หนังยางยางรถแกงอ่ะ
เขาไม่มีถามใช่ไหมว่าทำไมเอ๊ะบินบ่อยอะไรอย่างงี้
เอา
ตมอะไรอย่างงี้
ก็ไม่ได้ถามนะแค่
ไม่มีประสบการณ์อะไรกับตมเนาะ
สนิทกันกับตมเลยใช่ไหมคะคือแบบเห็นหน้ากับเรารู้
เขา
แต่ละประเทศ
เลยว่า
บางคนละกันมีพี่ที่จำได้
จริงเหรอ
จริงเหรอ
มีพี่ที่จำได้เวลาเราบินอย่างเงี้ยเวลาเรา ตรวจเช็คกระเป๋าตรวจกระเป๋าอะไรเงี้ยพี่เขาจะแบบ เดินทางปลอดภัยนะคะอะไร เหมือนว่าเห็นเราบินบ่อย
พี่ขอโทษนะมันมีผลไหมคะเพราะว่าการบินแบบหลายๆ หลายๆที่ในช่วงเวลาที่มันสั้นๆเนี่ยมันมีผลต่อร่างกาย
สั้นๆนะ
ก็อาจจะเป็นเรื่องของการพักผ่อนแค่นั้นแหละครับยิ่งถ้าเป็นประเทศแบบไกลๆอย่างล่าสุดที่ไปที่อิตาลีมามันก็จะต่างจากไทยประมาณ6 ชั่วโมงมันอาจจะต้องปรับตัวนิดนึงแต่ว่าด้วยความที่แบบผมอาจจะใช้ชีวิต time zone ยุโรปอยู่แล้วครับ
โอ้
มันเลย
เราส่งไปในตัว
อาจจะไม่ค่อยได้มีปัญหามากเท่าไหร่เพราะว่าปกติเวลาอยู่ไทยอย่างเงี้ยบางทีผมก็อาจจะนอนสักตี 2
นอนดึก
อ๋อ
อะไรอย่างงี้ซึ่งที่อิตาลีมันจะประมาณ2 ทุ่มมันก็จะกลายเป็นแบบเวลากำลังดี
พอดีกันแต่ว่าไม่ถึงขั้นแบบว่าน็อกหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าไปแล้วกลับมาทำงานเลยหรืออะไร
ใช่
เออไม่
อย่างเงี้ย
กับยังไม่เคยเจอภาวะแบบนั้น
ยังไม่เคย admit เลยครับ
ยังไหวอยู่
ไหวอยู่ครับ
หลังจากนี้มีแผนอีกสักประมาณกี่ประเทศไหมคะ
แล้วก็ ปีนี้ เดือนนี้ก็ได้
ถ้าที่ plan เอาไว้นะครับตอนนี้แน่ๆเนี่ยน่าจะประมาณ2ประเทศนะครับ ก็น่าจะเป็นแถบทางสิงคโปร์หรือว่ากับมาเลเซีย
อ่าเป็น
แถบนั้น
ไปช่วงนี้ก่อน
เอเชีย
ก็อาจจะเร็วๆนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามก่อนแล้วกันครับ
แต่ว่าบินไปแฟนๆไทยก็ยังได้เห็น
อะไรนะครับ เอาไม่ใช่อ่ะ
สิงคโปร์ไปไหนคะ
ก็ที่บอก กับเกลนนะครับ
เกาหลี
แล้วกับเกลนที่สิงคโปร์ อ๋อก็ด้วยอ๋อมีเกาหลีเพิ่มมา
เอาอีกแล้ว
อ๋อ
ครับ
เฮ้ยนี่
ตกใจ
ตกใจ
เดี๋ยวว่า
นี่แปลว่าตารางงานคุณแน่นมากเลยนะ
จำผิด
ก็นิดนึงครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นโปรเจกต์ที่ไปต่างประเทศ
อ่า
ส่วนใหญ่จะเป็นงานต่างประเทศแล้วก็จะเป็นโปรเจกต์แบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนโปรเจกต์ลับเหรอครับ โปรเจกต์ที่ยังบอกไม่ได้
ได้ มียังมีเวลาว่างอยู่ไหม
ค่อนข้างเยอะ น้อยลงแล้วกันครับผม
เออ
น้อยลงกว่าก่อนหน้านี้ เริ่มจะกลับไปเป็นเหมือนช่วงก่อนของก่อนหน้านี้แล้ว ครับผม
นี่แต่ก็ไหว
ไหวครับชิลครับตอนนี้โอเค
อันนี้คือหาเงินทำสนามบอลข้างบ้าน
สระว่ายน้ำ
ก็ด้วยครับ ด้วยครับ
ได้แล้วยังได้ทั้งครึ่งสนามหรือยังคะ
ก็จริงๆมันก็โอเคหมดแล้วแหละครับผมก็เหลือแค่ process การสร้าง แค่นั้นแหละ
แฟนๆไทยจะคิดถึงคุณนะคะถ้าคุณแบบขายบินเก่งขนาดนี้
อ๋อ ใช่ใช่เอาจริงๆเราก็จะพยายามแบบถ้าเรามีอีเวนท์ที่ไทยหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะพยายาม รวมพลพี่ๆแฟนคลับเขาจะได้แบบหายคิดถึงกัน
มันจะมีโปรเจกต์ยาวๆอะไรของกับที่เมืองนอกบ้างไหมแบบที่ไปทำยาว
ก็มีที่เคยพูดเอาไว้ตั้งแต่ตอนนู้นแล้วน่าจะช่วงประมาณปลายปีที่แล้วก็อาจจะเป็นโปรเจกต์กับต่างประเทศ
ๆอ่า
แต่เอาไว้ก่อนยังไม่อยากพูดครับ
ซีรีส์เพลงหนัง
ก็เราแถวแถวนั้น
อ่า
แถวแถวนั้นครับ
นี่ที่ จอยพูดมาครบเลยนะพี่กัฟ
ครับผม
ซีรีส์เพลงหนัง
อะไรนึกไม่ออก
แถวๆนั้นครับเดี๋ยวรอติดตามดีกว่า
แปลว่าปีนี้ก็คือคิว ยาวหมด
ใช่ครับก็ถามว่ายาวไหมมันก็ยังมีว่างอยู่แล้วจริงๆมันก็ยังรับงานเพิ่มได้
เออแล้ว
ยังรับเพิ่มได้ครับผมก็ยังพอมีอยู่ครับ
มีเวลาว่างเหรอคะ
แต่8 มีนานี้ดูละครก่อน
ใช่ครับผมก็วันที่8มีนาคมนี้นะครับก็ขอฝาก ละครชื่อดวงใจเทวพรหมเนี่ยนะครับผมลออจันทร์ตอนแรกแล้วนะครับผมก็หวังว่าจะชอบกันนะครับแล้วก็
ต้องการกำลังใจเยอะแค่ไหนคะ
โอ้มากๆเลยครับผมเอาจริงมันกดดันมากเพราะด้วยความที่เป็นเรื่องแรกนั่นแหละมันก็อาจจะต้องเขาเรียกรับ กระแสความหวังจากพี่แฟนคลับนิดนึงนั่นแหละก็หวังว่าจะชอบกันนะครับ
ขอ Gen X อันดับหนึ่งได้ไหมคะ
อะไรนะครับ
ขอ Gen X อันดับหนึ่ง
ขอเทนเอ็กอันดับหนึ่งได้ไหม
เทรน X อันดับหนึ่ง ได้ไหมต้องถามพี่แฟนคลับคนปั่นแล้วแหละ
บอกให้ขอไงบอกให้
พี่
ต้องถามคนปั่นพี่เขาขอ 10X อันดับหนึ่งนะครับ สู้ๆนะครับทุกคน
พี่กัฟจะมาพี่กัฟจะมาช่วยปั่นหรือเปล่าไหมก็เลย
ไม่แน่
เนี่ยนะ
อาจจะเห็นผมไปช่วยปั่นด้วย
แต่ตอนนั้นอยู่เมืองไทยนะวันที่8
อ๋อแปดกลับมาแล้วผมไป 6 ใช่
กลับมาดูละครตอนแรก
ก็คือถ้าใครปั่นเทรนก็คือจะได้ดูละครพร้อมพี่กัฟไปเลย
ถูกต้องครับผมตอนแรกวันที่8นะครับ สองทุ่มยี่สิบ ทางช่อง 3 33มือถือกด3
กดตาม
plus ครับ
เยี่ยมขอบคุณครับ
เอาครับ